หยอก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 ฉันเองแม่มีนามอยู่แล้วว่ากูชื่ออะไรวะเฮ้ยคนเรื่อง ไอ้เหี้ยเล่าเรื่องไม่เล่าชื่อกูด้วย ฉันเองเชษฐาแม่ อยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ได้ เป็นเหยื่อของพระไปเรียบร้อยแล้ว ไม่มีเมีย ไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไม่มีใครคบ ฉันเองแม่มีนามว่าเชษฐา อยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ได้เป็นเหยื่อพระไปหมดแล้ว ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีใครคบ ฉันเองแม่ชื่อว่าเชษฐา อยู่ตัวคนเดียว
กลอนเดิม
พ่อแม่เป็นเหยื่อพระไปหมดแล้ว ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง ไม่มีใคร ฉันเอาไอ้เหี้ย ออกสักทีแล้วกูหมดคำจะพูดแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แห
อืม
โอ้ยจะเล่นอย่างนี้ไลฟ์สด
อันนี้ไม่มุกก็ได้อันนี้จริง ลูกอมต้องเข้าแล้วนะไอ้หนุ่ม
มึงก็เล่นอย่างเงี้ย
เนี่ยน้ำมูกกูไหลเลย
นะ แล้วใช้ทำไมล่ะขี้มูกมึงใช้กางเกงกูเนี่ย
เร็วๆยังไม่ได้ออกจากไอ้ตัว
เรื่องของมันเสือกออกที่หลังทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยทำร้ายทั้งเจ้าของใครเนี่ยอยู่ดีๆมาล้มกลางบ้านฉัน ฉันเองไม่มีเมียไม่มีลูกไม่มีพี่ไม่มีน้องอย่างที่บอกเอาไว้ จะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ให้ฟื้นขึ้นมาจะได้คุยกันรู้เรื่อง จะช่วยเหลือ
รู้สึกตัวว่าไม่ตายว่าไม่ตาย กลายเป็นผี จำเนื้อไม่ได้อะ
โอ้ย ร้องตั้งนานจำเนื้อไม่ได้ โตอีสันนาหี
ช่วยด้วย
เป็นใครมาอะไรถึงได้มาล้มที่บ้านผมเนี่ยครับ
ฉันเองอะจะเล่าความจริงให้ฟัง
เล่ามา
ฉันเองอะ
เล่ามา
เป็นมเหสี
เล่ามาเลย เป็นมเหสี
ผัวมีเมียน้อย
ผัวมีเมียน้อย
เขาเลยจับประหารชีวิตฉัน
เดี๋ยว แหมมิจฉาชีพ แป๊บเดียวขโมยตังกูที่ทิ้งไปท้องไอ้ไส้
หิวไง
หิวแล้วเกี่ยวกับตังกูล่ะ
เอ้าคนหิวไม่ใช่ตังค์เหรอมึงบ้าปะเนี่ย
ว้ายกูได้300
ช่วยฉันด้วย
ทำไมมีไร
ฉันเป็นพระมเหสี
พระมหอยเสีย
แต่ผัว
พระมหอยเสียนะ
ไม่ใช่มหามเหสี
สภาพนี้เนี่ยนะ
แต่ผัวฉันน่ะมีเมียน้อย
ผัวพี่เมียน้อย
หลงเมียน้อย
หลงเมียน้อย
ใช่เลยสั่งประหารชีวิตฉันน่ะ
เหรอ ก่อนจะเล่าอะไรอ่ะ ตั้งสติตั้ง ให้ดี
ตั้ง ตั้ง ตั้งตะลิงติงตั้ง ตั้งตะลิงติงตั้งทหารเดินมาขอยาสูบมั่ง ตั้งตะลิงติงตั้ง ตั้งตะลิงติงตั้งทหารเดินมาขอยาสูบมั่ง
โอ๊ย กูให้มึงตั้งสติ พากูเดินวนรอบบ้านอยู่ได้ แม่ใครมีไทเลนอลสักแผงไหม ฉากนี้ต้องมีสักแผงแล้วมั้ง ถ้าตั้งไม่ได้มึงนึกเอาก็ได้อะ
ฮะ
นึก
ฮะ นึกหรือคิด
คิดก็ได้คิด
เวลานัดไม่ฟังเล่นแม่งแต่โทรศัพท์ของมึงอ่ะ
โถอีเหี้ยที่กูเล่นโทรศัพท์ขอให้รางวัลออนไลน์
โอ้ยอย่างหน้ามึงมีรางวัลออนไลน์ด้วย
หนูมีรางวัลออนไลน์นะครับพอดีเล่นกับ
โอ้โห
พี่แก่วัฒนาได้คนดูจากออนไลน์มา1 คน
ใครอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่เคยดูใครเลยนอกจากดูผมคนเดียววันนี้มาเล่นกับนิวใหญ่โทรไปบอกแม่ครับวันนี้ผมมาเล่นนิวใหญ่ยังไงแล้วติดรางวัลให้หนูสัก 3,000 นะแม่นะ แม่ก็โอนมาแล้ว
โอนมาให้พี่อ่ะ
เข้าสอนรามน้ำเพชร
พูดเพื่อ
อยากพูด นึกไอ้คิด แต่ต้องกูสู้นะกูสู้นะ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไม่ได้นี่ ก็มึงบอกให้กูนึกอ่ะ
แหม เดี๋ยว
ไอ้หนุ่มหูฉีกปะเนี่ย
ไม่ฉีกหรอก เดี๋ยวตาลืมไม่ขึ้น หัวมันคิด
คิด คิด คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า บานาน่าฮันเดอฮอปเปอร์ฮันเดเน่
อีเหี้ยลืมเนื้อ นัดกูสดิบสดีเลยอีเหี้ยล้อสมาววิ่งกลับบ้านเลยเมื่อกี้ ขำไม่ได้การแล้ว ผู้หญิงคนนี้ถ้าทางสติไม่ดีน่าจะเป็นบ้า ผมพอจะมีวิชาความรู้ ก่อนจะมาอยู่ตรงนี้เคยเรียนวิชากับอาจารย์แมนมาก่อน เดี๋ยววันนี้จะเอาน้ำมนต์จากอาจารย์แมนณดาบทองมารักษา แป๊บนะ หนู
ไอ้นม
หนูลูกหนู ลิเกได้แล้วลูกลิเก
มึงเล่นดีจัดแต่เด็กรับเลยอ่ะ
ไอ้หนูเวลานอนหูปากนี่เดี๋ยวยุงเข้าไปไข่ลูก
เขากินน้ำค้างอยู่
กินน้ำค้างที่อยู่ลงหลังคานี่
อ๋อเหรอ
ไอ้หนู อย่างว่านะน่าสงสารนะเนอะมียายเที่ยวดึกอะ
อ้าวไอ้เลว เขามาดูมึงก็ดีอยู่แล้ว
หยอก
เร็วๆ
เดี๋ยวผมจะน้ำมนต์มารักษาผู้หญิงคนนี้จะได้หาที่ทีไอ้หนูไหวนะลูกนะไหวนะไหวนะโอเคนั่งทางอยู่นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารักษา
ทำไมคุยกับมันไม่รู้เรื่องมันบ้าแน่เลย
ขึ้นมานั่งดีๆ แม่คุณ นั่งดีๆ
ก็นั่งดีๆไง
คือว่า ตอนเนี้ย ไม่เห็นทางออกเห็นแต่ทางเข้าอย่างเดียวเลย ดำเป็นป่องเมนเลยนะอายุแค่เนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
นะ
ทำอะไร
รักษา เดี๋ยวจะพรมน้ำมนต์ให้ ว่าตามนะตั้งนะโมสามจบเข้าใจไหมลิเกเล่นดีนะหมาเห่าเป็นเกลียวเลย ตั้งนะโมสามจบว่าตามหมอ
ใครหมอ
หมอรักษามึงไง
อ๋อ
ตบกูทำไมเนี่ยฮะ
ผมยุ่งเลย
เดี๋ยวจุกกูก็กระเด็น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม
ให้ท่องกี่จบ
สามจบ
ก็สามจบแล้วไง
สามจบตรงไหนแล้วให้ว่าตามกูเนี่ยน้ำท่องนะโมสามจบ
ก็สามจบแล้วไง
สามจบตรงไหน
ก็มึงท่องสามจบถ้ากูท่องอีกสามจบก็เป็นหกจบสิไอ้ไฟ โง่
โอ้โหคิดถึงแม่กูเลยอายุ70ยังไม่ตาย
ทำไมอะแข็งแรงเหรอ
ไม่กวนตีนเหมือนมึงเนี่ย นะโม
นะมอย
นะโม
นะมอย
อ่ะม้อยก็ม้อย
อะโมก็โม
ตัสสะ
ตัดสร้อย
กูไม่มีให้ตัด กูจะทำให้มึงหาย
กูจะทำให้มึงห้อย
กูห้อยของกูอยู่แล้วโอมเพียง
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
เดี๋ยวนะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
สำหรับน้ำ อีเหี้ยเทซะเข้าขมับตูดกูหมดแล้ว
หิว
หิวข้าว ลุกขึ้นเสีย ขนตากูยังอยู่ดีไหมเนี่ย
อยู่ยังเลิมเลิม
ยังเลิมๆนะ อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ หันทางนี้หันทางนี้
ไหนอะ ไหนไม่มี
หันทางนู้นก็ได้หันทางนู้น หันเป็นหมากัดหางตัวเองเลยมานี่
หิว
หิวใช่ไหม
ขอข้าวกินหน่อย
เข้าไปในครัว ครัวอยู่ซ้ายมือ
ไปยังไง
เปิดประตูไปเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวซ้ายวิ่งตรงไปหน่อยเจอแยกไฟแดงแยกไฟแดงเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งพอเลี้ยวขวาเจอวงเวียนวงเวียนขวาสามรอบวงเวียนขวาสามรอบปุ๊บเจอทางด่วนขึ้นทางด่วนลงทางด่วนปุ๊บซ้ายมือคือครัว
บ้านมึงหมาเข้ายังไม่สุดหางเลยทำไมแรงมันไกลจังอะ
กูพูดยังจะถามพี่ร่องกูจำไม่ได้แล้ว เข้าไป
ขอกินข้าว คิดสิคิดสิครับ
แม่เคยมีแพมเพิร์สบ้าง หนูเยี่ยวแตก โอ้ยอีปุ๋ยอีสัตหีบเอากางเกงในกูเปียกเลย สงสารเด็ก มีแม่เป็นบ้า เก็บเด็กคนนี้เลี้ยงเอาไว้เป็นน้องเพื่อเป็นบุญและเป็นทาน ก่อนอื่นเราต้องตั้งชื่อซะก่อน